สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการดูดวงประจำเดือนนะครับของช่อง OSATI Channel นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 ก็จะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือจะทาย 1 คลิป 1 ราศีนะครับมี 12 ราศีนะครับก็จะทายทั้งหมด 12 คลิปนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดพร้อมสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนา เกิดในการทายดวงนะครับจะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีหรือว่าวันที่เกิดของปีเนี่ยทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมปี 2564 เนี่ยนะครับดวงของแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูดวงของคนลัคนาราศีมีนนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีมีนเนี่ยยังสับสนวุ่นวายกับหลายๆเรื่องอยู่นะครับความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยแน่นอนดูไม่ค่อยมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีมีนนะครับยังจะต้องเหนื่อยกับการเจรจาสื่อสารกับผู้คนนะครับนอกจากนี้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะต้องรับมือกับเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็อารมณ์ก็จะขึ้นลงง่ายอารมณ์แกว่งนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนนะครับจะต้องตั้งสติให้ดีนะครับทีนี้ถ้ามาดูเป็นเจาะเป็นเรื่องๆนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยจะต้องเหนื่อยในการแบบพบปะเจรจากับผู้คนนะครับทั้งต่อหน้าหรือว่าออนไลน์นะครับยิ่งเจอคนเยอะก็ยิ่งเหนื่อยนะครับแล้วนอกเหนือจากเนี้ยเรื่องของงานนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะเจอแบบปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเข้ามาแทรกตลอดนะครับทำให้แบบรับมือปรับตัวไม่ค่อยทันนะครับอาจจะมีการทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างภาษาต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ ทีนี้สถานการณ์เรื่องของการงานเนี่ยจะดีขึ้นมาบ้างนะครับในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมของทั้งเดือนเนี่ย ก็ยังเรียกว่าไม่ดีนักอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศี มีนนะครับจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับตั้งสติให้ดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในเดือนนี้เอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับก็ถือว่าวุ่นวายเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีแรงกดดันเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะนะครับในเดือนนี้นะครับจะมีเหตุนะครับที่ทำให้เสียเงินเสียทองนะครับถามว่าเสียเงินเสียทองเนี่ยไปกับเรื่องอะไรคือเหมือนกับ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีเหตุที่แบบทำให้เสียเงินเสียทองเพราะ เอาเงินทองที่ตัวเองเนี่ยได้มาหรือว่าเก็บเอาไว้เนี่ยไปปรนเปรอความสุขเล็กๆน้อยๆส่วนบุคคลซะหมดนะครับเช่นอาจจะแบบพักเรื่องการหาเงินไว้ก่อนแล้วก็เอาเงินที่ตัวเองเก็บไว้หรือหามาได้เนี่ย ไปใช้ทำอะไรที่มันย้อมจิตย้อมใจนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการ ตัดสินใจที่ผิดนะครับแล้วก็สร้างปัญหาในเวลาถัดมานะครับเช่นอาจจะเอาเงินเก็บเนี่ยไปซื้อของที่ตัวเองชอบนะครับทั้งที่ของอันนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นกับชีวิตนะครับหรือว่าอาจจะเอาเงินเนี่ยไป ซื้ออาหารดีๆมากินนะครับแต่ว่าไม่ได้กินมื้อเดียวไงคือกินถี่หลายมื้อจนมันใช้เงินเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเหมือนกับว่า ไม่หาเงินอ่ะแต่ว่าเน้นใช้เงินเพื่อความสุขสบายความสบายใจของตัวเองปนเปื้อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันอาจจะมีปัญหาได้หรือไม่ก็อาจจะเอาเงินไปทุ่มกับงานอดิเรกซะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้การเงินเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับแทนที่จะตั้งใจทำงานขยันเก็บเงินเก็บทองนะครับก็เอาทรัพย์สินของตัวเองเอาเงินทองของตัวเองเนี่ย ไป ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายซะหมดเนี่ยมันก็จะเห็นได้ค่อนข้างเนี่ยชัดนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับแต่ดูเหมือนกับสถานการณ์ทางการเงินของคนลัคนาราศีมีนนะครับจะดีขึ้นในช่วงวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับช่วงนี้จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาเนี่ยมากขึ้นนะครับจะมีช่องทางให้มีเงินทองเข้ามาเนี่ยแบบไหลมาเทมาได้เลยทีเดียวนะครับก็คือจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะโชคดีนะในช่วงของวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับแล้วก็อาจจะเป็น ช่องทางทางการเงินเนี่ยที่ตัวเองเนี่ยไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะครับหรือจะเป็นช่องทางทางการเงินช่องทางการสร้างรายได้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะครับต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับจะได้เงินทองจากตรงนี้เนี่ยต้องขยันแบบสุดๆนะครับต้องแบบหมั่นแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้นะครับคือเงินได้เยอะแน่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆเนี่ยสบายๆไม่ทำอะไรเนี่ยเงินไม่เข้าแน่นอนนะครับทีนี้มาดูเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของคนที่บ้านหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านนะครับของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยช่วงวันที่1เนี่ยยังไม่ค่อยดีนักนะครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเกิดขึ้นนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการพูดการจาหรือว่าการตกลงกันไม่ดีระหว่างคนลัคนาราศีมีนกับคนภายในครอบครัวนะครับทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นได้แต่ว่าสถานการณ์ภายในครอบครัวภายในบ้านเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นมากๆนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหากันไปได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องดีขึ้นจากการแก้ไขปัญหาเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะอยู่เฉยๆและให้ปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่บ้านเนี่ย มันดีขึ้นเฉยๆเนี่ยมันไม่มีนะครับมันจะต้องเป็นการออกแรงแก้ไขนะครับมันถึงจะหมดปัญหาไปได้นะครับส่วนช่วงของวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับก็จะมีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารภายในบ้านนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับข้องกับบุตรบริวารภายในบ้านเนี่ยก็อาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับคนลัคนาราศีมีนได้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะมีการตั้งครรภ์ตั้งท้องเกิดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะได้แบบสัตว์เลี้ยงได้ลูกหมาลูกแมวมาเลี้ยงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอได้โชคเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารเข้ามาแล้วเนี่ยคือแบบได้มีบุตรมีลูกนะครับหรือว่ามี ลูกหมาลูกแมวมาเลี้ยงนะเนี่ยก็อาจจะเกิดความลำบากหนักอกหนักใจว่าเอ๊ะจะเลี้ยงดูยังไงจะต้องเตรียมอะไรให้พร้อมบ้าง แล้วก็ทำให้ต้องวิ่งเต้นต้องคิดมากหนักใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับชีวิตก็เลยอาจจะดูแบบไม่สงบสุขในลักษณะแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารนะครับแต่ว่าโชคดีที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นทุกขลาภได้นะครับคือว่าพอได้มาแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีมีนนะครับช่วงของวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยยังไม่เรียกว่าดีนักนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาขัดแย้งนะครับกับคนรักคู่ครองของเราได้นะครับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังต้องมีการพูดจาเพื่อปรับความเข้าใจและปรับทัศนคติซึ่งกันและกันอยู่นะครับส่วนช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังพอไปได้อยู่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ยังจะต้องมีการปรึกษาพูดคุยเปิดอกเปิดใจนะครับปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่นะครับอาจจะรู้สึกว่ามันดูหงุดหงิดวุ่นวายสักนิดนึงนะครับดูกดดันหน่อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการปูพื้นการสร้างรากฐานทางด้านความรักที่มั่นคงในอนาคตในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คนลัคนาราศีมีนเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิตกมากจนเกินไปนะครับสำหรับคนโสดนะครับคนลัคนาราศีมีนคนไหนที่ยังโสดนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยนะครับไม่ต้องรับใครเข้ามาเพราะว่ารับเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องสร้างปัญหานะครับมากกว่านะครับ ช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยมากกว่าปกตินะครับคนเข้ามาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับจะเป็นคนที่ฉลาดนะครับแล้วก็ช่วยเหลืออะไร กับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยได้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่หยิ่งถือตัวแล้วก็น่าชวนทะเลาะด้วยบ้างในบางครั้งนะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับคนลัคนาราศีมีนจะรับใครเข้ามาเนี่ยก็ดูไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมี เป็นลักษณะแบบเป็นคนที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเองพร้อมๆกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับก็เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาเจอกับตัวของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยได้เหมือนกันนะครับมีคนเข้ามาหาเหมือนกันซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับไอตอนช่วง วันที่ 2 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนั่นแหละครับก็คือจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แต่ว่าอาจจะถือตัวหยิ่งแล้วก็อารมณ์ร้อนนะครับซึ่งอาจจะทำให้คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเกิดอาการหงุดหงิดใจได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ย จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป คือไม่รวดเร็วมากนักนะครับ แต่ว่ามันจะมีความมั่นคงมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันจะต่างกับตอนช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ คือไอคนที่คบเนี่ย ถ้าสมมติเริ่มคบนะ ในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยคบแล้วเนี่ยมันจะอยู่ยาวแล้ว มันจะแบบเลิกยากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ดูไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าคบแล้วเนี่ยแล้วคบผิดคนผิดตัวเนี่ยมันจะเลิกกันค่อนข้างจะยากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวง 12 ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าใครสนใจเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะปรัชญานะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel แล้วก็ เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ